โบสถ์กระดูกแห่งเช็กที่ทำมาจากกระดูกมนุษย์จริงๆ มากกว่า 40,000 ชิ้น
อื้อฮือ
โบสถ์นี้นะคะมีชื่อว่า SedlecOssuary อยู่ในเมืองคุนาโคลาประเทศเช็กที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโบสถ์กระดูก เรื่องมันเริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 ค่ะ ตอนนั้นนะคะมีอธิการที่ชื่อว่าเซเล็กที่เขาค่ะได้เดินทางไปยังกรุงเยรูซาเล็ม
อืม
แล้วก็เก็บดินศักดิ์สิทธิ์นี้จากเนินโกลโกธาซึ่งเป็นสถานที่ตรึงพระเยซู กลับมาโปรยไว้ในสุสานของโบสถ์นี้ค่ะ คนยุคกลางนะคะเขาก็เชื่อในทันทีว่าถ้าใครอะค่ะได้ฝังอยู่ที่โบสถ์แห่งนี้อะค่ะจะได้ขึ้นสวรรค์
อืม
ผลก็คือผู้คนนับหมื่นๆคนนะคะต่างหลั่งไหลเข้ามาฝังศพไว้ที่นี่ แล้วต่อมาค่ะ ก็เกิดโรคระบาดดำและสงครามศพอะค่ะจึงล้นออกมามากมายเลยค่ะ
อืม อืม
กระดูกอะค่ะได้ทับถมกันเยอะมากๆ จนต้องขุดขึ้นมาจัดเก็บภายในห้องใต้ดินนะจนกระทั่งเมื่อปี 1870 นะคะเขาก็เลยจ้างช่างแกะสลักที่ชื่อว่าฟรานซิสเล็กลินให้เข้ามาจัดระเบียบกระดูกเหล่านี้ค่ะซึ่งเขานะคะก็ได้ถือโอกาสนำเอากระดูกมนุษย์นะคะ
อืม
ได้มาตกแต่งภายในโบสถ์และพอเข้าไปข้างในอะค่ะ เราก็จะได้เห็นโคมไฟระย้าขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นกระดูกมนุษย์จริง ๆ ที่ทำมาจากกระดูกมนุษย์แทบทุกชิ้นส่วนของร่างกายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงกระดูก ซี่โครง แขน ขา
คือง่ายๆเขาเอากระดูกทุกชิ้นอะที่ถูกฝังเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็มาจัด
เอามาตกแต่งเลย
ใช่จัดเรียงเป็นวงกลมอย่างสวยงามเลยค่ะ ตามผนังนะคะเขาก็ประดับเป็นพวงกะโหลกซึ่งคล้ายๆกับเป็นแบบดอกไม้ไว้ตกแต่งตามฝาผนังอย่างสวยงามค่ะแล้วมุมห้องอะค่ะก็จะเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดที่สูง
อืม อืม
ซึ่งสามเหลี่ยมนั้นก็คือกระดูกมนุษย์เหมือนกัน และแม้แต่ตราสัญลักษณ์ของขุนนางอะค่ะเขาก็นำเอากระดูกมนุษย์จริงๆเลยค่ะมาทำเหมือนกัน ซึ่งทุกอย่างภายในนั้นคือกระดูกมนุษย์จริงๆ
ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วทุกวันนี้ค่ะโบสถ์กระดูกเซนเล็กอะค่ะก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังมากๆ แล้วก็สวยงาม แล้วก็ยังวังเวงอีกด้วย แล้วมันก็เป็นเครื่องเตือนใจให้เราได้เห็นด้วยนะคะว่าแม้ในความตายอะค่ะ มนุษย์ก็ยังสร้างศิลปะได้
จริงๆดูแล้วน่าไปเหมือนกันเนาะแต่ว่าโอ้โฮพอรู้เป็นกระดูกจริงไม่ใช่ของตกแต่งเนี่ย
ใช่
มันต้องมีความรู้สึกขนลุกๆนิดหนึ่ง
ก็น่าจะ แบบ สยองนิดๆนะคะก็สำหรับคนที่อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
อืม
เป็นโบสถ์ที่มีเรื่องเล่าก็ควรที่จะไปเยือนสักครั้งค่ะที่ประเทศเช็กค่ะ
แล้วหน่อยที่อยากฟัง